เว็บไซต์ We Are Social ร่วมมือกับ Meltwater นะครับรวบรวมสรุปข้อมูลทั่วโลกนะครับที่เขารายงานเรื่องของการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีเรื่องของเทรนด์ดิจิตอลต่างๆนะครับรวบรวมข้อมูลสถิติของประเทศไทยจากผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตประมาณ 63 กว่าล้านคน โดยมีอัตราการใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ที่ร้อยละ 88 นะครับในช่วงเวลาที่ภาพรวมประเทศไทยมีประชากรเพิ่มขึ้นมาประมาณร้อยละ 0.1 ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว มีการเชื่อมต่อเครือข่ายโทรศัพท์มือถือมากถึงเกือบเกือบ 98 ล้านเครื่อง แต่ละวันเนี่ยเราใช้เวลาเฉลี่ยในการท่องโลกอินเทอร์เน็ตนานถึงเกือบเกือบ 8 ชั่วโมง โดย 5 ชั่วโมงเป็นการใช้เน็ตผ่านมือถือ อันดับคำสูงสุดที่คนไทยค้นหาผ่านหน้าเว็บไซต์ Google อย่างเช่นคำว่าแปลคำว่าหนังคำว่าบอลคำว่าหวยติดอยู่ใน 10 อันดับแรก
<laughs> แต่ละอย่างชอบชอบ
แต่ละอย่างก็แปลเนี่ยส่วนใหญ่ก็แบบบางที
นะเพราะ ว่า search เยอะไง